Hey Kelly, Mommy go pick mushroom, okay? I will back. สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่พนกาวจ้า กระตาหน่อยออกมาอีกแล้ว อีวึงถือกระตาหน่อยออกมาอีกแล้ว พี่น้องสิพาไปเก็บเห็ดนะคะ ช่วงนี้วึงก็สิเก็บแต่เห็ดเด้อพี่น้องเห็ดมันออกเห็ดมันออกไปเก็บนำกันจ้า พอสิเก็บไปเพื่อที่จะต้มแช่ไว้ในช่องฟรีซนะ เอาไว้กินยามมันบ่มีนะจ้า ออกมาเนี่ยบ่าย 2นะนี่นะ มาเก็บเห็ดบ่าย 2เหตุผลที่มาเก็บเห็ดยามบ่ายเนาะเพราะว่า ยามมื้อเช้าข่อยเลี้ยวบ่เห็นเห็ดพี่น้องตาข่อยบ่ดีสายตาบ่ดีเลย แล้วที่สำคัญเนาะพี่น้องเคยเห็นงูมันมีงู งูมันละเป็นคือจังใบไม้นี่สีใบไม้เลยนะคะนี่ล่ะจังว่าเด็ดใส่เกือบบูดพี่น้องจังว่าใส่เกือบบูด <laughs> มันสีเหมือนกันกับใบไม้เลยดูยากมาก ก็เลยมาให้มันมิดแดดส่องแน่ให้มันเห็นหุงเห็นเฮืองแน่น่ะนะจ้ะถ้าว่าสันบ่ได้เลยข่อยย่าน เมื่อก่อนนี่ผ้าตาเห็ดขวมเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่กระโดดย้วยโดดแล้วแล้วตาเห็ดขวมเลยแลนเลยบ่หัวซ่าแล้ว <laughs> เอาพี่น้องไปไปเก็บเห็ดเบ้าหลายเขาสิให้ ไปจะหาดอกแรกนำกันเลย ว่าท่านใดได้นี่ห้องแต่ออกมา เอาเนี่ยอันพี่น้องเห็นบ่ ดอกแรกของค่อย มือใหม่เด้อนี่มือใหม่เด้บ่แม่นมือเก่าเด้ผ้าเก็บทุกวันวันต่อวัน ดอกแรก ไป หาอีกดอกใหม่ ว้าม่วนเป็นบ้าเป็นบ้าเก็บเห็ด หลับตาลงก็เห็นเห็ดฝันเห็นเห็ดอยากให้มันแจ้งใบๆอยากเห็นแต่เห็ดตัว อยากเห็นแต่เห็ดบ่ซั่นอยากเก็บแต่เห็ดนะพี่น้อง มันอยู่จังสิได้ คุมื้อนี่เป็นบ้าเก็บเห็ดพี่น้องนอนก็ฝันเห็นเห็ด โอ้ย ดอกงามอยู่ โอ้ยหมุนเลยพี่น้องเสียดายเด้ ลองเอาไปล้างเอา ดอกนี่งามอยู่ เอานี่ดอกนี่ใกล้ๆกันพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็ดกอ มันมือขนาด ย่างเก็บเอาเก็บเอาเลย เฮ้ย พี่น้องนี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่ คนขับรถผ่านเขาเดียวเบิ่งข่อยเก็บเห็ด เอ้า สวดอุปุอิปิอยู่ นี่ โอ้ย มื้อนี้ฮ้อนแดดเด้อ สวยมาก ตัดขากัน เก็บเอาเห็ดมันปูก่อน วันนี้จะเอาเห็ดมันปู เอาไปไว้หมก ดอกตะปุติปิ พี่น้อง มันปู ดอกใหญ่ นี่ เอาดอกใหญ่ๆ ค่อยล้างง่าย พุ่น ดอกพุ่นบานเพอเวอร์อยู่พุ่น โอ้ย ตัดขามันนำ พี่น้องเบิ่ง มันปู ปานดอกไม้ บานเพ้อเวอร์อยู่ มาใหญ่แท้ ดอกมันปู หูย อุ้ย งามมากเลย ขอตัดมันก่อน งามมาก ลงกระต่าไปเลยลูก นี่งาม งาม งาม อุ้ย งามแฮง พี่น้องเบิ่ง ตาหนึ่ง ขอเอาตัวนี้ก่อน โคตรโพ พี่น้องเบิ่ง ข่อยอ้อมมาฮอดสวนผักข่อยพุ้นเด้ ผักสลัดงามๆ ข่อยบ่ได้หดน้ำจักเทื่อ ฝนมันตก หอมตาเห็ดน้อย โอ้ย อุดมสมบูรณ์ ผักอันนั้นแมงมันกินหมดแล้ว มันก็กินผักเขียวผักกาดน้อยข่อยพุ้น ทั้งนั้นผักบุ้งทุกคน บักถั่วข่อยกำลังมาเหยาะมาแยะ ขึ้นสิขึ้น เขาเอิ้นอีหยัง ขึ้นค้าง โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้องเบิ่ง ย่างอ้อมมาฮอดแปลงผัก สวนผักน้อยๆ เขาเพิ่นพูดเห็ด เห็ด เห็ดมื้อนี้ โพดโพ อ้างเห็ดก่อน ได้ตาน้อยหนึ่งอีกแล้ว เห็ดมันปูได้เยอะมากเลยมื้อนี้นั่นนะ ได้เห็ดมันปู ได้เห็ดไข่ เห็ดเผิ้ง เดี๋ยวสิไปล้างเห็ดไว้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขออนุญาตไปล้างเห็ดก่อนเด้อ สิล้างต้มแช่ใส่ในช่องฟรีซไว้กินยามบ่มี คึดฮอดจ้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ